สวดมนต์ทุกวันเนี่ยก็เหมือนสืบชะตาตัวเราเอง เพราะมันเป็นพระปริตปริตะนี่แปลว่าป้องกันก็ได้ รอบล้อมไว้ก็ได้ ให้โยมหมั่นสวดอิติปิโสเนี่ยให้สวดสิบเก้าจบทุกวันทำไมต้องสิบเก้าคือกำลังวันพฤหัสถ้าวันศุกร์นี่กำลังยี่สิบเอ็ดแต่เอากำลังวันพฤหัสถ้าใครจะสวดยี่สิบเอ็ดก็ได้วันศุกร์นะไม่มีปัญหาเมื่อเยอะก็ได้ยิ่งดีเพราะจิตมันจะสงบมันจะฝึกสมาธิไปในตัวแล้วมันจะเป็นเครื่องป้องกันชีวิตแล้วก็คนที่ได้เจริญภาวนาสวดมนต์อย่างเงี้ยจะเป็นคนที่แคล้วคลาดจากอุปสรรคอุปัตวันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงหมดแล้วทีนี้สวดมนต์แล้วให้ทำวัดเสร็จแล้วกรวดน้ำทุกวัน